โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่องเลขเด็ด phone sai ของเราอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลเลขเด็ดมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางอีกเช่นเคยนะครับ เป็นข้อมูลเลขเด็ดของสิบเลขเด็ดเลขดังแม่ทำเนียนล็อตเตอรี่ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่หลายที่หลายจุดเหมือนกันนะครับ สิบเลขเด็ดเลขดังก็เข้าเหมือนกันนะครับ ให้มามีแปดเก้าแต่ว่าเข้าตัวกลับนะครับ งวดนี้มาตามกันต่อเลยครับงวดประจำวันที่ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยสิบสาม สำหรับสิบเลขเด็ดเลขดังงวดนี้นะครับ ก็จะมีสองแปด สองสี่ หนึ่งสาม แปดเก้า ห้าเก้า สองเจ็ด หนึ่งสอง สองห้า สองหก และเจ็ดห้านะครับ ต่อมาฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นเลข ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปีเป็นวันมหิดล ตัวเลขก็เก้าสองสี่นะครับ เก้าสิบเอ็ด ปี วันสวรรคตสมเด็จพระมหิดลตราธิเบศร ตัวเลขก็เก้าหนึ่งนะครับ ต่อลงมาอีกนะครับก็จะเป็นเลขมงคล ของรอสิบนะครับ ก็จะมีหนึ่งศูนย์ สองแปด หกแปด หกเก้า เจ็ดสองแปด และสี่เก้าห้านะครับ ต่อลงมาอีกนะครับก็จะเป็นเลขมงคล ในหลวงรอเก้า ก็จะมีศูนย์เก้า หนึ่งสาม สองหก ห้าเก้า แปดเก้า สี่เจ็ดศูนย์ และเก้าหนึ่งสามนะครับ เลขมงคล รอเก้ารอสิบ แม่ทำเนียนล็อตเตอรี่ก็นำมาลงทุกงวดนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับ ต่อลงมานะครับก็จะเป็น สามสิบ กันยายน วันเกษียณอายุราชการ หกสิบ ปี ต่อลงมานะครับ สิบสี่ ปีครบรอบ วันทำรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า ต่อลงมาอีกนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยสองปีวันธงชาติไทยธงไตรรงค์ ยี่สิบแปด กันยายน สองสี่หกศูนย์ ต่อลงมาอีกนะครับเลขดับสิบหน่วยบนหนึ่ง เลขดับล่างหนึ่ง ดับบนดับล่างหนึ่งนะครับ ต่อลงมาแถวข้างล่างนะครับก็จะเป็นของอาจารย์กก หรือว่าอาจารย์กกนะครับ ก็จะมีวันเดือนปี สิบหกทับเก้าทับหกสาม บังอยู่นะครับ แต่ก็พออ่านได้พอเห็นตัวเลขอยู่นะครับ ชุดสามตัวก็จะมี เก้าหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งสอง เจ็ดห้าศูนย์ และแปดห้าแปดนะครับ ชุดสองตัว ก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด และห้าแปด ระวังเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง กับ ห้าห้า นะครับ ต่อมาข้างๆกันอีกนะครับก็จะเป็นเลขกราบลอย เลิกบนให้เด่นสี่กับเจ็ดนะครับ ชุดสองตัวบนก็จะมี สี่สอง สี่สาม สี่สี่ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม และเจ็ดสองนะครับ ชุดสามตัวบนก็จะมี ห้าสี่สอง กับ ห้าเจ็ดสอง เลิกล่าง ให้เด่นสองกับสี่นะครับ จับชุดสองตัวล่างมาให้ ก็จะมี สองหนึ่ง สองเจ็ด สองห้า สี่ห้า สี่เจ็ด และสี่หนึ่งนะครับ ต่อมาข้างๆกันดีนะครับก็จะเป็นข้อมูลเลขเด็ดของ หมาสีหมอก บนก็จะให้เด่นสี่กับเจ็ด จับชุดสองตัวบนมาให้ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่แปด เจ็ดศูนย์ และเจ็ดแปด ล่างให้เด่นหนึ่งกับสอง จับชุดสองตัวล่างมาให้ก็จะมี หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สองสี่ และสองแปดนะครับ ก็เป็นข้อมูลเลขเด็ดแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักที่ทางแม่ทำเนียนล็อตเตอรี่นะครับได้รวบรวมมาลงไว้ ทางช่องเราก็นำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล แม่ทำเนียนล็อตเตอรี่ขอบคุณมากครับ